สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูเครื่องอบเล็บนะครับ ยี่ห้อซันนะครับ พอดีเครื่องนี้แฟนผมเขาซื้อมาประมาณ600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาทพร้อมกับพวกน้ำยาทาเล็บอะไรพวกนี้ครับ เขาบอกว่าใช้เครื่องนี้ประมาณ2ครั้ง ครั้งที่2มันมีเสียงระเบิดแล้วก็มีแสงอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ แล้วมันก็ดับไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองแกะดูว่าจะสามารถซ่อมได้หรือเปล่านะครับ ลองแกะดูเขาบอกว่ามันมีแสงแล้วก็เสียง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกฟิวหรือเปล่าที่มันขาดหรือว่าเป็นโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ไงระเบิดเนี่ยตอนนี้ขาดเลยสายขาด ตรงนี้เดี๋ยวนะดูก่อนเหมือนอามันไหม้เลยนะเนี่ยแกะแผ่นวงจรดูก่อนแป๊บนึงเสียแล้วมั้ง regulate ไม่มีมัลติมิเตอร์ด้วย เดี๋ยวจะลองต่อสายเข้าคืนตรงนี้นะ มันช็อตหรือว่าอะไร อ้าว แตะกันหรือเปล่า ไม่แตะ ลองเสียบปลั๊กดูแล้วกันเอ้ย เสียบนะครับ อ้าว ขึ้น00ละ เย้ ใช้ได้ <laughs> สรุปว่ามันน่าจะเป็นตัวเนี้ย โครงมันอะ มันไป ทับกับตัวแผงวงจร แล้วคราวนี้ไฟ AC 220 เข้าไปโดนตรงจุดที่มันไม่ไหม้อะครับ มันก็เลยทำให้มันช็อต ช็อตเสร็จสายมันก็เลยขาด ก็เลยเป็นเงียบเงียบไปเลยนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานได้แล้ว อันนี้กี่วิเนี่ย อ้าว เราจะรู้ได้ยังไง ทำยังไงเนี่ย 60 วิป่ะ เนี่ย มันมี 60 วินาที 30 วินาที 60 วินาที แล้วก็ปุ่ม on off อันนี้น่าจะเป็น 60 เดี๋ยวรอถึง 60 คอยดูว่ามันจะหยุดทำงานหรือเปล่า อ้าว ไม่หยุด อ๋อ ต้องกดตั้งเวลาก่อนมั้ง 10 โอเค ถ้ากด 10 มันก็จะทำงาน 10 นับถอยหลังนะครับ พอนับถอยหลังเสร็จก็จะหยุด ถ้าเกิดว่ากด on off มันก็จะนับเวลาไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่เรากด on off อีกทีหนึ่งมันถึงจะหยุด มันถึงจะดับนะครับ ไฟที่มันจะอบเล็บเรานะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบคืนกลับคืน ให้ภรรยาก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ